มาดูตัวอย่างข้อต่อไป ลอกโจทย์ลงมาก่อน บรรทัดต่อไป เราจะจัดรูป เราจะแปลง square root ให้เป็นเลขยกกำลัง อินทิเกรต วงเล็บสองส่วน x กำลัง หนึ่งรากที่สองก็ต้องส่วนอะไรส่วนสอง รากที่สองเขาจะไม่เขียนเลขสองรู้กันก็คือ รากที่สอง รากสองก็ต้อง ส่วนด้วยสอง ก้อนที่สองลอกมา ก้อนที่สาม แปลง square root ที่เป็นเลขยกกำลัง กำลังสอง รากที่สาม ก็ต้องส่วนอะไรส่วนสาม บรรทัดต่อไป ตัวส่วนถ้าไม่ใช่กำลังหนึ่งให้ย้ายขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้กำลังหนึ่งส่วนสองให้เราย้ายขึ้นไปข้างบน จากกำลังติดบวกขึ้นไปข้างบนเป็นกำลังติดลบ จากนั้นเราจะกระจายอินทิเกรตเข้าไปทั้งสามก้อน ก้อนแรกดึงสองออก อินทิเกรต x กำลังลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ dx ก้อนที่สอง ดึงหนึ่งส่วนสามออก อินทิเกรต x แล้วก็ dx ก้อนที่สามดึงลบออก อินทิเกรต x กำลัง สองส่วนสาม แล้วก็ dx บรรทัดต่อไปเราจะจัดการอินทิเกรตมาดูก้อนแรก อินทิเกรตอ่ะมันจะได้กำลังบวกเพิ่มไปหนึ่ง ข้อนี้มันจะเป็นเศษส่วนใช่ไหมเศษส่วน ลบหนึ่งส่วนสอง กำลังมันต้องบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้เท่าไหร่ เราก็เอาสองคูณทั้งเศษและส่วน ทำส่วนให้มันเท่ากัน ส่วนเท่ากันแล้วข้างบนจัดการคิดเลขได้หนึ่ง แล้วก็ส่วนสอง แสดงว่ากำลังตรงนี้ ได้เท่าไหร่ได้หนึ่งส่วนสอง วิธีลัด เวลาอินทิเกรตนะวิธีลัดนะ กำลังมันต้องบวกเพิ่มไปหนึ่งเวลาจะลัด ให้เราเอาบน บวกล่าง ส่วนด้วยตัวเดิม เพราะฉะนั้นบนคืออะไร บนคือลบหนึ่ง แล้วก็บวกล่าง บวกล่างก็คือบวกสอง นะ เอา บนบวกล่างบนก็คือลบหนึ่ง แล้วก็บวกข้างล่างก็คือบวกสอง คิดเลขมา ลบหนึ่งบวกสอง ก็ได้หนึ่ง เอาหนึ่งไปใส่ แล้วก็ส่วนด้วยตัวเดิม แสดงว่าส่วนด้วยอะไรตัวเดิม ส่วนด้วยสอง ก็ได้หนึ่งส่วนสองเหมือนกัน เหมือนกันเอาบนบวกล่างแล้วก็ส่วนด้วยตัวเดิม คิดลัดไปเลย ทีนี้อย่าลืม กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น ต่อมาก้อนที่สอง หนึ่งส่วนสาม ลอกลงมา อินทิเกรต x กำลังหนึ่งได้กำลังบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นกำลังสอง สองก็ต้องส่วนสอง กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น มาดูก้อนที่สาม กำลังบวกเพิ่มไปหนึ่ง กำลังเนี่ยมันต้องบวกหนึ่งถ้าเจอเศษส่วน คิดลัด เอาบน บวกล่าง ได้ห้า แล้วก็ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือส่วนด้วยสาม กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น แล้วก็บวกสี่แล้วก็ตอบ เราจะมาจัดรูป จัดรูปจัดรูป มาดูก้อนหน้า มันเป็นเศษส่วนซ้อน ให้เราเปลี่ยนหาร เปลี่ยนหารกลายเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วน เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสองขึ้นไปคูณ ก็กลายเป็นสองส่วนหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็คูณอยู่กับสองตัวนี้ลอกมา กำลังหนึ่งส่วนสองก็แปลงเป็น square root มาดูก้อนที่สอง จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เพราะนั้น หนึ่งไม่ต้องเขียน ก็ได้ x กำลังสอง จับส่วนคูณส่วน สามไปคูณสองเป็นหก เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน มาดูก้อนที่สาม มันเป็นเศษส่วนซ้อน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ห้าส่วนสามขึ้นไปคูณ พลิกกลายเป็นสามส่วนห้า จะแปลงเป็นรากก็ได้ x กำลังอะไร x กำลังห้า ส่วนสามแสดงว่าเป็นรากที่รากที่สาม แล้วก็บวกสี่ อีกหนึ่งบรรทัด ส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนเอาสองมาคูณสอง เป็นสี่ รูท x ส่วนหก วงเล็บดักไว้ แล้วก็ส่วนทั้งหมดด้วยห้า แล้วก็บวกสี่ แล้วก็ตอบ